พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์ วันนี้เวลา 17:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์ซึ่งถึงชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ด้วยทรงชราภาพสิริพระชนษา 94 ปี โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จในการนี้ด้วย พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัตนวิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่สวัสดิวัตน์ณอยุธยาเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2472 เป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเข้ารับราชการตั้งแต่ปี 2505 โดยทรงเป็นนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุด ปี 2534 ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศทหารพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและทรงเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์กองนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ทั้งนี้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ในพระบรมมหาราชวัง ณ มณฑปพระกระยาสนานพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นลำดับที่2ในการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกที่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ณพระที่นั่งไพศาลทักษิณพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกณทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเป็นทิศแรก พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์ทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาสกุลเดิมวีรบุตรมีบุตรธิดารวม2 คน